สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง นักตบลูกยางสาวไทยพ่ายให้กับอิตาลี ศูนย์ต่อสาม เซต ต้องลุ้นผลการแข่งขันคู่ระหว่างเยอรมนี พบกับสหรัฐอเมริกา ว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้หรือไม่ ก็เดินทางมาถึงสนามสุดท้ายแล้วนะครับ ของนักตบลูกยางสาวไทย สำหรับในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ในสัปดาห์ที่ สาม ที่ประเทศบัลแกเรีย เพื่อชิงตั๋ว แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลงสนามพบกับอิตาลี ซึ่งเป็นทีมอันดับ สี่ ของโลก โดยผลการแข่งขันนะครับ วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ล่าสุด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ให้กับอิตาลี ศูนย์ต่อสาม เซต โดยเซตแรกสกอร์อยู่ที่ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า เซตที่สอง สกอร์อยู่ที่ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า และเซตที่สามนะครับอยู่ที่ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า สรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แข่ง สิบสอง นัด ชนะ ห้า นัด แพ้ เจ็ด นัด มี สิบห้า คะแนน ทั้งนี้ทีมนักตบลูกยางสาวไทย ต้องรอลุ้นผลการแข่งขัน ระหว่างทีมชาติเยอรมนี กับทีมชาติสหรัฐอเมริกา หากเยอรมนีแพ้สหรัฐอเมริกา ทำให้ไทยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่ถ้าหากเยอรมนีชนะสหรัฐอเมริกา แม้จำนวนนัดจะชนะเท่ากันที่ ห้า นัด แต่คะแนนเยอรมนีจะอยู่ที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด คะแนน แต่ไทยมีเพียง สิบห้า คะแนน ทำให้ไทยหมดสิทธิ์เข้ารอบไปเลย เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้กันอย่างไร โดยช่วงแรกนะครับจะเป็นคอมเมนต์จากชาวตุรกีนะครับ โดยชาวตุรกีท่านแรกได้กล่าวไว้ว่า ฉันอยากเห็นทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ แปด ในอังการา เรารักทีมชาติไทย ฉันหวังว่าเราจะได้เจอคุณในรอบชิงชนะเลิศ หากคุณเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เราจะยังคงสนับสนุนคุณ ร่วมกับบราซิลในการแข่งขันเสมอ มุมมองต่อมานะครับ ได้กล่าวเอาไว้อย่างละเอียดว่า ยินดีด้วยอิตาลี พวกเขาผ่อนคลายในระหว่างการแข่งขัน ราวกับว่าพวกเขาให้ศักยภาพของพวกเขาอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในทางกลับกัน ฉันกำลังมองหาพลังงานจากทีมชาติไทยจริงๆ ฉันเป็นแฟนทีมชาติไทย แต่ฉันรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเกม แม้แต่นักวิจารณ์ก็ยังรับรู้ เขายังพูดถึงอีกว่า นี่ไม่ใช่ทีมไทยที่ผมรู้จัก บางทีพวกเขาอาจจะเหนื่อย กดดัน หรืออิตาลีแข็งแกร่งเกินไปสำหรับพวกเขา อย่างไรก็ตาม ฉันยังคงรักทีมชาติไทย แต่ฉันหวังว่าพวกเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของ แปด อันดับแรก ชนะการแข่งขันนัดต่อไป และได้รับอะดรีนาลีนที่พวกเขาต้องการ พวกคุณคิดเห็นอย่างไร มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่าฉันรักทีมชาติไทย เขาเล่นอย่างเต็มที่และเล่นอย่างมีความสุขจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่ายินดีด้วยทีมชาติไทย เล่นได้ดีมาก ยอดเยี่ยม สู้ต่อไป แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เสือจากัวจะดื่มน้ำแล้ว รอบชิงชนะเลิศ วี เอ็น แอล เหลือแต่ตัวใหญ่เท่านั้น ต่อมานะครับกล่าวไว้ว่า สุดแมตช์ฟังดูเหมือนทีมออกกำลังกายที่ดี มีความสุข อย่าไปสนใจว่าคะแนนจะขนาดไหน แต่ทุกคนก็พยายามทำให้ดีที่สุด ทีมชาติไทยมีร่างกายเพียงเล็กน้อย แต่มีความร่วมมือและแท็กติกที่ดี ทีมอิตาลีได้บอลเร็วและแข็งแกร่ง ดูแลทั้งหมด มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติอิตาลีด้วย คุณควบคุมเกมและความรู้สึกได้ดี วันนี้ผมคิดว่าทีมชาติไทยเล่นเหมือนเดจาวูอีกครั้ง เมื่อเจอผู้เล่นที่แข็งแกร่งและฉลาดในการเล่น จึงไม่สามารถขยับบล็อกได้ดี และรู้สึกตื่นตระหนกในการเล่น จนเห็นปฏิกิริยาตอบสนองของเธอ มันไม่ใช่ของคุณ อย่ามุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์ของคุณมากนัก หวังว่าจะได้เห็นไทยเล่นสนุกผ่อนคลายอีกครั้ง จนเล่นได้ดีมาก สู้ต่อไปทีมชาติไทย มุมมองถัดมานะครับบอกว่าฉันรักแมตช์นี้ ฉันรักทีมชาติไทย ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับชาติอิตาลีด้วย และสู้ต่อไปทีมชาติไทย ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า เข้มแข็งเข้าไว้ทีมชาติไทย จงสู้ต่อไป มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า อิตาลีแสดงวิธีการเล่นให้กับทีมเอเชียที่แข็งแกร่งโดยใช้ความเหนือกว่าทางกายภาพของพวกเขา ฝ่ายรุกเข้าตีโดยไม่ทันสังเกตบล็อกไทย ฝ่ายรับมีโอกาสน้อยที่จะจับบอลแบบนี้ มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ยินดีด้วยอิตาลี ทีมชาติไทยจงสู้ต่อไป ฉันรักทีมชาติไทย และเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมพวกเขา เป็นกำลังใจให้คุณผ่านเข้ารอบไปใน แปด ทีม ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า แม้ว่าทีมชาติไทยจะแพ้ในแมตช์นี้ แต่จิตวิญญาณของพวกเขาก็สวยที่สุด ฉันรักทีมชาติไทย มุมมองถัดมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ฉันแค่ทำใจไม่ได้กับอีโกนู เธอเป็นแค่มอนสเตอร์ ฉันรักเธอมาก แต่ก็ยังหวังว่าทีมชาติไทยจะอยู่ที่ แปด อันดับแรก ถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับเยอรมนี หากเยอรมนีชนะจะเป็นที่ แปด และไทยจะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันที่อังการาได้ ตอนนี้แมตช์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีจะน่าตื่นเต้นมากขึ้น ฉันสงสัยว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ของตุรกีในอังการา มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ฉันเคารพทีมชาติไทยและทีมชาติอิตาลี สหรัฐอเมริกาคุณจงชนะเยอรมนีได้โปรด ช่วงต่อมานะครับจะเป็นคอมเมนต์จากชาวบราซิลนะครับ โดยชาวบราซิลท่านแรกนะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทย เราทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกคุณ เราทุกคนอยากเห็นคุณในแปดอันดับแรก มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า รักทั้งอิตาลีและทีมชาติไทย มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า อิตาลีดีจริง ทั้งสองทีมนั้นยอดเยี่ยม แต่อิตาลีได้เปรียบ เนื่องจากตัวใหญ่และบล็อกที่ดีที่สุด มุมมองถัดมานะครับได้กล่าวไว้ว่า อิตาลีแข็งแกร่งเกินไปสำหรับทีมชาติไทย มุมมองถัดมาครับกล่าวไว้ว่า ฉันภูมิใจมากที่ทีมชาติไทย ได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของโลก อันที่จริงทีมชาติไทยอยู่ในรายชื่อทีมวอลเลย์บอลที่ฉลาดและปราดเปรียวที่สุดในโลก มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ฉันรักความมั่นใจของทีมชาติไทยทุกเกม เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า เชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย รอยยิ้มของพวกเขาสดใสมากๆ มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทย ฉันขอบคุณสำหรับความพยายามของพวกคุณที่มาไกลถึงขนาดนี้ แม้ว่าพวกคุณจะไม่ได้เตรียมตัวไว้ก็ตาม ต่อมานะครับกล่าวไว้ว่า ภูมิใจในทีมชาติไทย จะติดตามผลงานตลอดไป มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ดีที่สุดในใจฉัน คุณทำดีที่สุดแล้ว ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ แต่มันคือสิ่งที่ดีที่สุดในความทรงจำของฉันตลอดไป รักมากทีมชาติไทย ถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ภูมิใจในทีมชาติไทยมาก คุณเป็นนักสู้ ขอบคุณสำหรับจิตวิญญาณของพวกคุณ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ไม่เป็นไร คุณทำดีที่สุดแล้ว ฉันรักทีมชาติไทย ถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ฉันมีความสุขกับอิตาลี แต่ฉันรักทีมชาติไทยมากกว่า ฉันเป็นแฟนของพวกเขา ตั้งแต่นั้นมา ทีมชาติไทยจะไม่เหมือนเดิม ถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ฉันรักคุณเสมอ ทีมชาติไทย ถัดมานะครับได้กล่าวไว้ว่า พวกเธอสู้สุดใจ พวกเราก็เชียร์เธอสุดใจเหมือนกัน พวกเธอยอดมากแล้ว ทำได้ดีมากแล้ว รักพวกเธอมาก จิตวิญญาณนักสู้ของพวกเธอนั้นเต็มเปี่ยม มุมมองถัดมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ขอบคุณที่ทำให้พวกเรามีความสุข วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาไกลถึงขนาดนี้ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ ฉันรักพวกเธอ ถัดมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยไม่สูงมาก แต่สปิริตนั้นสุดยอดมาก มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยยิ้มตลอดเกม ฉันชอบสปิริตของพวกเขา มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่า ฉันชื่นชอบทีมชาติไทยมาก พวกเขาสนุกกับการเล่น รอยยิ้มบนใบหน้าเสมอ แม้ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ตาม มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ฉันรักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมาก มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่าเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย และขอแสดงความยินดีกับอิตาลีด้วย มุมมองถัดมานะครับกล่าวไว้ว่าทีมชาติไทยคุณแน่มากที่สามารถผ่านเข้ามารอบนี้ได้ ถัดมานะครับบอกว่าจงอย่าหมดหวังทีมชาติไทยจงสู้ต่อไปเพื่ออนาคตข้างหน้า เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ